มาถึงตอนที่ 2 แล้วนะครับสำหรับวันพีชภาคเกาะมนุษย์เงือกฉบับรีมาสเตอร์ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมมาได้เลยครับ เปิดตอนมาก็เป็นทางด้านชอปเปอร์นะครับที่กำลังวิ่งตามหาโรบินที่ถูกลักพาตัวไป ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทุกคนเป็นอะไรกันหมด ทั้งที่โรบินถูกลักพาตัวแต่กลับบอกว่าไม่ต้องสนใจ แต่แล้วนามิกับอุซบที่ไปซื้อของมาก็เรียกชอปเปอร์นะครับซึ่งพวกเขาก็ดีใจมากที่เจอชอปเปอร์ ซึ่งชอปเปอร์ก็บอกว่าไม่ใช่เวลามาดีใจ เพราะตอนนี้โรบินกำลังมีอันตราย แต่เมื่อได้ฟังนามิเล่าว่าพวกนั้นเป็นตัวปลอมชอปเปอร์ถึงได้เข้าใจนะครับเพราะ 20 ปีแล้วที่รัฐบาลโลกยังจับโรบินไม่ได้เรื่องที่จะถูกจับยัดใส่กระสอบแล้วก็พาตัวไปนะคิดยังไงก็เป็นไปไม่ได้ ซึ่งก็ทำให้ชอปเปอร์น่าโกรธมากนะครับที่พวกนั้นกล้ามาปลอมตัวเป็นพวกเขาและบอกว่าจะไม่ปล่อยพวกมันไปแน่ แต่ชอปเปอร์ก็แอบดีใจที่กลุ่มพวกเขากลายเป็นคนดังนามิก็บอกว่าช่วยไม่ได้ เพราะตอนนี้กัปตันของพวกเขามีชื่อเสียงไปซะแล้ว ส่วนที่โกรฟ40 โซโลและซันจิตัวปลอมก็ได้วิ่งตามหาชอปเปอร์ตามคำสั่งของลูฟี่ตัวปลอม แต่และพวกมันสองคนก็มาเจอเข้ากับลูฟี่ตัวจริงพอดี ซึ่งตอนนี้เขาได้ใส่อุปกรณ์ปลอมตัวตามที่แฮนค็อกบอก และพวกตัวปลอมก็จำได้นะครับว่าเขาคือคนที่สวมผ้าคลุมแบกเป้ใบใหญ่เหมือนกับที่กัปตันของพวกมันบอกเอาไว้ ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่โกรฟ41 ซึ่งโซโลกับซันจิก็กำลังเถียงกันไม่หยุด เนื่องจากโซโลนั้นอยากไปที่ชายทะเลเพื่อตกปลา แต่ซันจิก็บอกว่าไม่ได้ โซโลเลยบอกว่าทำไมเขาจะต้องทำตามที่ซันจิบอกด้วย ซันจิก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากเดินกับโซโลสักเท่าไหร่หรอก แต่กลัวจะต้องตามหาเขาไปทั่วอีกนะสิ ไอหัวมอสจอมหลงทาง และตอนนี้ทุกคนก็ใกล้จะมากันครบแล้วหุบปากและรีบกลับไปที่เรือซะ แต่โซโลก็บอกเลยครับว่าเป็นแค่อันดับ 7ทำมาเป็นสั่งอันดับ1ซันจิเลยโวยว่าทำไมต้องจัดอันดับตามเวลาที่มันถึงด้วย อย่าคิดว่ามาถึงที่1แบบฟลุกๆแล้วจะได้ใจจนลืมตัวนะเฟ้ย โซโลก็บอกว่าขอโทษด้วยละกันนะ เจ้าที่ 7ทำให้ซันจิยิ่งฉุนเข้าไปใหญ่ และบอกว่าจะเตะโซโลให้ตายด้วยขาที่เขาฝึกจากนรกมาตลอด 2 ปี โซโลก็บอกว่าเข้ามาเลย เดี๋ยวจะฟันให้ขาดเป็น 2 ท่อนให้ดูก่อนที่ภาพจะตัดมาที่โกรฟ46โดยพวกโจรสลัดที่เข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางตัวปลอมก็ได้มารวมตัวกันที่นี่ ซึ่งก็ได้มีทหารเรือคนหนึ่งแอบสังเกตการณ์และก็คอยรายงานสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับโดยในกลุ่มพวกโจรสลัดที่มารวมตัวกันก็ยังประกอบไปด้วยอาเบออนแผ่ลึกค่าหัว 92 ล้านเบลีลิปเซอร์วิสโคตี้ค่าหัว 88 ล้านเบลี และยังมีซูเปอร์ลูกี้คาริบูผมเปียกค่าหัว 210 ล้านเบลี และน้องชายโคริบูเลือดกระเซ็นค่าหัว 190 ล้านเบลี ซึ่งถ้าโจรสลัดเหล่านี้กลายเป็นลูกน้องของกลุ่มหมวกฟางมีหวังได้เป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ แต่และคาริบูก็ได้แอบฟังอยู่ตลอดนะครับได้ถามว่าเขากำลังส่งข่าวให้กับกองทัพใช่ไหม ซึ่งคาริบูก็บอกว่าโทรเรียกมาให้เยอะๆเลย เดี๋ยวมันจะทำให้ลานตรงนี้เป็นสีแดงฉานด้วยเลือดของพวกเขา และในขณะที่ทหารเรือกำลังจะหยิบปืนออกมา คาริบูก็แทงทหารเรือคนนั้นด้วยหอก จากนั้นก็สวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าให้อภัยแก่ทหารเรือผู้โง่เขลาที่พยายามจะหยิบอาวุธออกมาฆ่ามันด้วย จากนั้นคาริบูก็บอกให้น้องชายของมันขุดหลุมฝังทหารเรือคนนั้นทั้งเป็น แต่แล้วเจ้าลูฟี่ตัวปลอมก็โผล่มาและบอกให้คาริบูพอแค่นี้ ทหารเรือกระจอกแบบนั้นปล่อยไปเถอะ จากนั้นมันก็บอกให้เหล่าโจรสลัดมองไปรอบๆถึงพวกมันจะไม่รู้จักกัน แต่จากนี้ไปพวกมันก็คือสมาชิกของกลุ่มหมวกฟาง และที่มันเรียกทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ก็เพราะมีไอ้โง่คนหนึ่งกล้ามาล่วงเกินมันซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่ไอ้พวกนั้นก็ยังอยู่ในเกาะแห่งนี้ ไปตามหาตัวให้เจอแล้วก็พาตัวมาให้มัน ส่วนทางด้านโซโลและซันจิตัวปลอมก็ได้พาลูฟี่ตัวจริงมาที่ลานชุมนุมนะครับซึ่งลูฟี่ก็บอกว่าอยากจะเจอกับทุกคนจะแย่แล้ว แต่ลูฟี่ก็บอกแหละครับว่า 2 ปีมานี้ทุกคนดูเปลี่ยนไปเยอะเลย แถมทั้งสองคนก็ดูเงียบผิดหูผิดตาไปด้วย ซึ่งเจ้าซันจิตัวปลอมก็พูดกับโซโลตัวปลอมว่าเจ้านี่รู้จักกับพวกหมวกฟางตัวจริงด้วย มาเป็นใครกันแน่ เจ้าโซโลตัวปลอมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ พวกมันจะพูดมากจะดีกว่า แค่พาไปหากัปตันก็พอแล้ว จากนั้นลูฟี่ก็ถามพวกตัวปลอมว่าทั้งสองคนสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ผ่านไป 2 ปีแล้วคงเป็นงั้นละมั้ง แต่หน้าตาก็ดูเปลี่ยนไปมาก หรือว่ากำลังปลอมตัวอยู่เหมือนกันซึ่งพอดีแบบนั้นพวกตัวปลอมก็ถึงกับเหงื่อตกนะครับ จากนั้นพวกมันก็พาลูฟี่ไปหาเจ้าลูฟี่ตัวปลอม ซึ่งพวกมันหาสัตว์เลี้ยงตัวจริงไม่เจอ แต่ว่าคนที่มันตามหาคือคนนี้ใช่ไหม จากนั้นก็ตัดภาพไปที่ฮอลล์คอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งแช็กกี้ก็ได้โทรไปเตือนกับบรูคว่าทหารเรือกำลังไปที่นั่น แต่บรูคก็บอกว่าเขาต้องขึ้นแสดงอีกหน่อย เพราะแฟนคลับกำลังรอเขาอยู่ ซึ่งผู้จัดการของบรูคก็ได้แอบฟังอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเจ้านี่แหละที่โทรไปแจ้งทหารเรือให้มาจับบรูค จากนั้นก็ตัดภาพมาที่เรือซันนี่นะครับ ซึ่งพออุซบกับชอปเปอร์ได้เห็นร่างใหม่ของแฟรงกี้ก็ตื่นเต้นเอามากๆ แฟรงกี้เลยได้โอกาสคุยนะครับว่าสิ่งที่เป็นความฝันและความหลงใหลของลูกผู้ชายทุกคนได้กลายเป็นจริงแล้ว และชื่อของเขาก็คืออมอมีนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้ชอปเปอร์ตื่นเต้นจนแทบจะหัวใจวายตายนะครับ แต่อุซบก็ถามแฟรงกี้นะครับว่ามือใหญ่ขนาดนั้นเขาจะทำงานช่างที่ต้องใช้ความละเอียดได้หรอ แฟรงกี้เลยโชว์ให้ดูนะครับว่าเขามีมือเล็กอีกอันซ่อนอยู่ ซึ่งก็ทำให้อุซบและชอปเปอร์ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ จากนั้นนามิก็ตะโกนเรียกโรบินด้วยความคิดถึงนะครับ โรบินเลยพูดกับนามิว่าท่าทางจะสบายดีนะ จากนั้นแฟรงกี้ก็บอกให้ลองกดที่จมูกของเขาดู กดค้างไว้ 3 วิ ซึ่งพออุซบกดค้างไว้ 3 วิก็มีผมเด้งออกมาทำให้ทั้งอุซบและชอปเปอร์ต่างก็ตกใจกันใหญ่ จากนั้นแฟรงกี้ก็หันไปทักทายนามิ นามิก็ทักทายกลับ และสงสัยว่า 2 ปีมานี้แฟรงกี้ไปทำอะไรมา จากนั้นตาลุงเลเล่กับแช็กกี้ก็มาหาพวกเขา เนื่องจากสถานการณ์บนเกาะเริ่มวุ่นวายนิดหน่อย ก่อนที่ภาพจะตัดไปที่ฮอลล์คอนเสิร์ต ซึ่งพวกทหารเรือก็ได้ไปล้อมจับบรุ๊คที่กำลังทำการแสดงอยู่ แต่บรุ๊คก็บอกให้นักดนตรีกับคอรัสเล่นเป็นเพื่อนเขาอีกสักเพลง ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะดนตรีของเขานั้นมีพลัง แต่แล้วผู้จัดการของบรุ๊คก็ได้เอาปืนจ่อมาที่เขาและบอกว่าเขานั้นจบสิ้นแล้ว แต่บรุ๊คก็ได้ขอบคุณผู้จัดการนะครับที่ช่วยดูแลเขามาตลอด 2 ปี และขอบคุณที่พาเขามาที่เกาะนี้ด้วย จากนั้นบรุ๊คก็ได้ประกาศให้โลกได้รับรู้นะครับว่าโจรสลัดลูฟี่หมวกฟางนั้นยังมีชีวิตอยู่ และเขาคือชายที่สักวันหนึ่งจะได้ขึ้นเป็นราชาโจรสลัด และการออกเรือของเขาก็ไม่เหมาะกับความเงียบหรอก จากนั้นบรุ๊คก็ได้ทำการแสดงส่งท้ายนะครับ ซึ่งแฟนคลับก็ยังให้กำลังใจแล้วก็สนุกไปกับเขา โดยที่ไม่สนใจพวกทหารเรือ ส่วนที่เรือซันนี่แช็กกี้ก็บอกว่าเธอได้เล่าสถานการณ์ให้กับบุ๊คฟังผ่านแมลงสื่อสารแล้ว อีกเดี๋ยวก็คงมาที่นี่ จากนั้นตาลุงเลลี่ก็สอนวิธีควบคุมเรือที่คุมแล้วให้กับนามิ ซึ่งอุซบก็บอกกับตาลุงเลลี่ว่าลูฟี่ยังไม่มาเลย ลุงเลลี่ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ลูฟี่มาถึงเกาะเรียบร้อยแล้วทำให้ทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่ ส่วนซันจิที่มาแล้วรอบนึงแฟรงกี้ก็ได้เอาแมลงสื่อสารให้ไปแล้ว ตอนนี้อยู่กับโซโล จากนั้นตาลุงเลลี่ก็บอกให้หันเรือไปที่โกฟ 42 และให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่นั่น ซึ่งมันอาจจะดูวุ่นวายไปหน่อย แต่พวกเขาทุกคนก็ผ่านพ้น 2 ปีที่ยากลำบากมาได้ และในที่สุดก็ได้เวลาออกเรืออีกครั้ง ส่วนที่คอนเสิร์ตนะครับ พวกทหารเรือก็พยายามบุกเข้าไปจับกลุ่มบรูค แต่แฟนคลับก็พยายามขวางเอาไว้ ซึ่งตอนนี้บรูคได้หายตัวไปจากคอนเสิร์ตแล้ว โดยมีพวกโทมิโอไรเดอร์มารับตามคำสั่งของแช็กกี้ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่โกฟ 41 ซึ่งแฟรงกี้ก็ได้ติดต่อมาหาซันจิกับโซโลว่าจะย้ายเรือไปที่โกฟ 42 ให้พวกเขาตามไปที่นั่น แต่ก่อนจะไปนะครับโซโลก็บอกว่าที่กบ46 ดูเหมือนจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นซึ่งเจ้าลูฟี่ตัวปลอมก็ได้ป่าวประกาศว่าลูฟี่คือหนึ่งในพวกที่ดูถูกมันแต่มันจะทำให้รู้ซึ้งถึงความน่ากลัวของมัน แต่แล้วพวกทหารเรือก็บุกมาล้อมเอาไว้ แล้วบอกให้ลูฟี่หมวกฟางรวมถึงลูกน้องทุกคนจงยอมจำนนแต่โดยดี ซึ่งลูฟี่ก็งงเลยครับว่าทหารเรือหาเขาเจอได้ยังไงส่วนเจ้าลูฟี่ตัวปลอมก็สั่งให้คาริบูนั้นใช้ทหารเรือคนนั้นเป็นโล่เปิดทาง แต่คาริบูมันก็บอกว่าเห็นทีจะไม่ได้ เพราะทหารเรือคนนี้โกหกว่าไม่ได้เรียกกองทัพมามันเลยฆ่าทหารเรือคนนั้นทิ้ง พวกทหารเรือจึงตัดสินใจเข้าปะทะกับพวกโจรสลัด แต่พวกโจรสลัดก็ไม่ได้เกรงกลัวแม้แต่น้อยนะครับ เพราะพวกมันคิดว่าหัวหน้าของพวกมันคือลูฟี่หมวกฟางชายที่มีค่าหัว 400 ล้านเบลี ซึ่งลูฟี่ก็งงเข้าไปใหญ่นะครับว่าทำไมพวกนั้นถึงมาเรียกเขาว่าหัวหน้าตามใจชอบ แต่พวกทหารเรือกับพวกโจรสลัดก็เข้าตะลุมบอลกันอย่างดุเดือดนะครับ จากนั้นแปซิฟิต้าก็โผล่มานะครับซึ่งเซนเซอร์ของพวกมันก็จับได้ว่าลูฟี่หมวกฟางอยู่ที่นี่ และพวกแปซิฟิต้าก็ไล่ถล่มพวกโจรสลัดจนราบคาบ ซึ่งในขณะที่พวกตัวปลอมกำลังจะหนี ก็ได้เจอเข้ากับเซนโตมารุ เซนโตมารุเลยถามว่าพวกมันเป็นใครทำไมพวกมันถึงถูกเรียกว่ากลุ่มหมวกฟาง ซึ่งเจ้าลูฟี่ตัวปลอมก็ยังโอ้อวดไม่เลิกว่ามันเป็นลูฟี่หมวกฟางและถูกเซนโตมารุซัดเข้าให้จนหมดสภาพทำให้พวกโจรสลัดต่างก็ตกใจนะครับที่ลูกพี่ของพวกมันโดนเล่นงานเอาง่ายๆ ซึ่งเซนโตมารุก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าโจรสลัดพวกนี้ถูกหลอกมาให้เข้ากลุ่มหมวกฟางตัวปลอม เซนโตมารุเลยให้ PX5 ยืนยันว่าเจ้าลูฟี่ตัวปลอมนี้มันเป็นใคร ซึ่งโจรนี้มันก็คือโจรสลัดลิ้นสามแฉกเดมาโลแบล็กค่าหัว 26 ล้านเบลีทำให้ลูฟี่รู้ตัวสักทีนะครับว่าเจ้านี่เป็นตัวปลอม แล้วเซนโตมารุก็บอกแหละครับว่าโจรสลัดพวกนี้ดวงกุดแล้วที่ถูกหลอกให้มาที่นี่เพราะเขาจะจับกลับไปให้หมด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าบังเอิญในท่าไหนพอทันทีที่ PX5 เข้ามาในพื้นที่นี้ ก็ตรวจจับได้ว่าลูฟี่หมวกฟางตัวจริงก็อยู่ที่นี่ด้วย จากนั้นเซนโตมารุก็สั่งให้ PX5 ยิงไปที่ลูฟี่ ซึ่งลูฟี่ก็โมโหเลยครับเพราะในเป้นี้มีข้าวกล่องที่แสนสำคัญอยู่ด้วยส่วนพวกโจรสลัดก็ตกใจจนตัวสั่นนะครับเพราะลูฟี่ตัวจริงนั้นตรงกับใบประกาศจับเป๊ะเลย จากนั้นเซนโตมารุก็สั่งให้ PX5 กระหน่ำโจมตีไปที่ลูฟี่ แต่ลูฟี่ก็หลบได้แบบสบายๆเลยนะครับ จากนั้นลูฟี่ก็ใช้เกียร์ 2 หมัดปืนเจ็ตยางยืดที่เคลือบด้วยฮาคิซัด PX5 จนพังในหมัดเดียว จากนั้นก็รีบหนีทันที ซึ่งในตอนนั้นเองโซโลกับซันจิก็วิ่งมาพอดี ลูฟี่ก็ดีใจมากนะครับ และบอกว่าคราวนี้คงไม่ผิดตัวแน่ แต่แล้ว PX7 ก็ตามลูฟี่มาติดๆนะครับ โซโลและซันจิจึงพุ่งเข้าไปโจมตีพร้อมกันทำให้ PX7 พังไปอีกตัว จากนั้นขณะที่กำลังรีบวิ่งไปที่เรือนะครับ ลูฟี่ก็หยุดกระทันหันเพราะเห็นตาลุงเลลี่ ซึ่งลุงเลลี่ก็บอกว่าแค่แวะมาดู แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว พวกทหารเรือที่ตามมาก็ตกตะลึงนะครับที่ได้เห็นราชานรกเลลี่ จากนั้นลูฟี่ก็ขอบคุณตาลุงเลลี่สำหรับหลายๆอย่างตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งลูฟี่ก็บอกกับลุงเลลี่นะครับว่าเขาจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย แล้วในหาในตอนที่ 2 ของวันพีชภาคเกาะมนุษย์ฉบับ remaster ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเราขอสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ